สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะวันนี้พบกับซ้อหญิงพิงเสาคนเดิมกันอีกแล้วค่ะวันนี้น้องหญิงก็มีฟุตบอล5คู่จัดหนักจัดเต็มมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ก่อนที่จะรับชมรับฟังคลิปอย่าลืมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องหญิงด้วยค่ะคู่แรกของวันนี้ค่ะฟุตบอลลาลิกาสเปนค่ะแอตเลติโกมาดริดค่ะพบกับแอตเลติกบิลเบาค่ะเวลาตี 3ตรงค่ะที่สนามริยาดแอร์เปโตรโปลิตาโนค่ะสำหรับคู่นี้นะคะพี่ๆคนไหนที่ทายสกอร์เข้ามาถูกนะคะน้องหญิงก็มีเสื้อฟุตบอลให้เหมือนเดิมเลยค่ะ เราดูตารางคะแนนของเจ้าบ้านกันค่ะเตะทั้งหมด 25 นัดค่ะชนะ 15 เสมอ 8 แพ้ 2 ค่ะมีทั้งหมด 53 คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ 3 ของตารางสกอร์เรท 60% ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมด 25 นัดค่ะชนะ 13 ค่ะเสมอ 9 ค่ะแพ้ 3 ค่ะมีทั้งหมด 48 คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ 4 ของตารางสกอร์เรท 52% 7 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะเจ้าบ้านค่ะชนะ 4 ค่ะแพ้ 3 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดค่ะก็ชนะไปด้วยสกอร์1-0ค่ะแล้วก็3-1 7 นัดล่าสุดของแอตมาดริดค่ะชนะ 4 ค่ะเสมอ 3 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดนะคะเพิ่งเสมอกับบาร์เซโลนาด้วยสกอร์4-4ค่ะแล้วก็ชนะบาเลนเซียมาด้วยสกอร์3-0 7 นัดล่าสุดของทีมเยือนค่ะชนะ 3 ค่ะเสมอ 3 แพ้ 1 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดนะคะก็เพิ่งถล่มเรอัลบายาโดลิดมาด้วยสกอร์7-1ค่ะแล้วก็เสมอเอสปันยอลมาด้วยสกอร์1-1ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่แอตเลติโกมาดริดค่ะเป็นต่อ 0.5 ค่ะน้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.94 ค่ะน้ำทีมรองอยู่ที่ 0.83 สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ 2.25 ค่ะน้ำอยู่ที่ 0.93 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.94 ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ 1 ลูกค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.88 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.75 เราดูความพร้อมของเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดวันนี้กันค่ะวันนี้ยังไม่สามารถใช้งานโกเก้ค่ะกองกลางที่บาดเจ็บอยู่ค่ะรวมไปถึงกองหลังอย่างเซซ่าค่ะกองหลังตัวสำรองก็ยังฟิตกลับมาช่วยทีมไม่ได้ค่ะยังดีค่ะที่วันนี้ยังมีปาโบบาริออสค่ะพ้นโทษแบนจากเกมลีกกลับมาค่ะนอกนั้นก็เตรียมยึดเซตเดียวกับเกมที่เสมอบาร์เซโลนามาเลยค่ะตามระบบ 4-4-2 ค่ะพร้อมวางโรดิโกเดปอกับบาริออสคุมกลางรับค่ะโดยมีฮูเรียนอันวาเรสค่ะแล้วก็อองตัวกริสมันเป็นคู่หัวหอกเราดูความพร้อมของทีมเยือนอย่างแอตเลติกบิลเบากันค่ะจะบุกมาเยือนด้วยขุมกำลังพร้อมรบแบบทุกจุดเลยค่ะที่ขาดไปมีแค่อันบาโรเดียโลค่ะแนวรุกตัวสำรองค่ะที่เหลือเตรียมยึดขุมกำลังชุดเดิมจากนัดที่ถล่มเรอัลบายาโดลิดมาเลยค่ะด้วยสกอร์7-1ค่ะวางระบบที่ 4-2-3-1 พร้อมกับวางมาโรอันซานาดีค่ะโออิฮาซันเกตค่ะอินยากิวิลเลียมแล้วก็นิโควิลเลียมค่ะที่กดคนละ1เม็ดนัดดังกล่าวค่ะประสานงานแดนหน้าค่ะขณะที่อีก1เป้าอย่างกอกากูรูเซเต้ค่ะที่เปลี่ยนมายิง1ลูกต้องนั่งสำรองไปก่อนเรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะไม่แพ้ใครเลยนะติดต่อกันด้วยกันทั้ง2ทีมเลยค่ะแต่ช่วงหลังค่ะแอตมาดริดค่ะหลุดเสมอเยอะไปหน่อยค่ะถึง3จาก5เกมลีกที่ผ่านมาค่ะแถมเก็บชัยได้แค่2นัดเท่านั้นค่ะตลอด6นัดล่าสุดค่ะรวมถึงแมตช์เหย้าล่าสุดค่ะที่ทำได้แค่เสมอเซลตาบิโกค่ะด้วยสกอร์0-0ค่ะประกอบกับเพิ่งผ่านเกมเดือดกับบาร์ซ่าด้วยค่ะวันนี้ค่ะอาจจะโดนความอ่อนล้าถามหาเอาได้ค่ะผิดกับแอตเลติกบิลเบาค่ะซึ่งได้พักมา7วันเต็มๆเลยค่ะอีกทั้งไม่แพ้ในลาลีกาสเปนมา16นัดติดต่อกันแล้วค่ะแบ่งเป็นไม่แพ้นอกรัง8ทริปต่อเนื่องค่ะชนะ3ค่ะดังนั้นด้วยฟอร์มที่ไม่ชัวร์ในช่วงหลังของเจ้าบ้านอย่างตาหมีเนี่ยบวกกับรับศึกหนักมาหลายรายการค่ะทรงนี้ค่ะผ่านบิลเบายากแน่นอนค่ะน้องหญิงฟันธงค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะวางบอลรองมาแน่นอนค่ะ สำหรับตอนนี้ค่ะทางครอบครัวของน้องหญิงนะคะมีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะอย่างเช่นตอนนี้ค่ะสเต็ป3ถึง12ค่ะทายผิด1ตัวเรามีคืนให้ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะสมาชิกใหม่ค่ะฝากครั้งแรกค่ะ 1,000 บาทค่ะมีนาฬิกาสุดหรูมอบให้ค่ะ500 บาทค่ะมีเก้าอี้แคมปิ้งน่ารักน่ารักนะคะมอบให้เลือกสีได้เลยค่ะถ้าสนใจนะคะก็ทักไลน์แอดมาได้เลยค่ะที่ AJ99 ค่ะคู่ต่อไปของวันนี้ค่ะฟุตบอลลาลิกาสเปนเหมือนกันค่ะเรอัลเบติสค่ะพบกับเรอัลมาดริดเวลาเที่ยงคืนครึ่งค่ะที่สนามเอสตาดิโอนโกลิเซียมค่ะตารางคะแนนของเจ้าบ้านเรอัลเบติสค่ะเตะทั้งหมด 25 นัดค่ะชนะ 9 เสมอ 8 ค่ะแพ้ 8 ค่ะมีทั้งหมด 35 คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ 7 ของตารางสกอร์เรท 36% ตารางคะแนนของทีมเยือนเรอัลมาดริดค่ะเตะทั้งหมด 25 นัดค่ะชนะ 16 เสมอ 6 ค่ะแพ้ 3 ค่ะมีทั้งหมด 54 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางสกอร์เรท 64% 7 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะเจ้าบ้านค่ะยังไม่ชนะเลยค่ะโดยเสมอไป 4 ค่ะแพ้ไป 3 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดนะคะก็แพ้กับเรอัลมาดริดด้วยสกอร์2-0 ค่ะแล้วก็เสมอกันไป 1 นัดด้วยสกอร์0-0 7 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดนะคะเพิ่งชนะเกตาเฟ่มาด้วยสกอร์2-1 ค่ะแล้วก็แพ้กับ KAA เกนไปด้วยสกอร์1-0 7 นัดล่าสุดของทีมเยเรอัลมาดริดค่ะยังไม่แพ้ใครเลยค่ะชนะ 5 เสมอ 2 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดนะคะเพิ่งชนะไลอัลโซซิดาด้วยสกอร์1-0 ค่ะแล้วก็ชนะคิโลนาด้วยสกอร์2-0 ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่เรอัลมาดริดค่ะเป็นต่อ 0.75 ค่ะน้ำอยู่ที่ 0.97 ค่ะน้ำทีมรองอยู่ที่ 0.92 สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ 3 ลูกค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ 0.86 น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.99 ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ 0.92 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.95 เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านเรอัลเบติสวันนี้กันค่ะเจ้าถิ่นเจอปัญหาการจัดทัพเยอะเลยทีเดียวค่ะไม่ว่าจะเป็นโจวานนี่โลเซโซค่ะอับเดซามัดเอสซาซูรีค่ะเอ็กตอร์เบเยลินค่ะไอตอร์ลุยบันค่ะยูซุฟซาบารีค่ะวิลเลียมคาวันโยค่ะแล้วก็ปาโบฟอร์นันค่ะซึ่งกอดคอกันเดี้ยงอยู่เดิมเลยค่ะแต่ข่าวดีวันนี้จะได้อันโตนี่ค่ะตัวลุกฟอร์มแรงที่เจอไล่ออกจากเกมล่าสุดอุทธรณ์ใบแดงมาแล้วค่ะจึงลงเล่นได้ตามเดิมค่ะประสานงานกับอิสโกและเซซุสโรดริเกสค่ะโดยมีควรเอเนเดสค่ะปักหลักหน้าเป้าคาดว่าวางระบบมาที่ 4-2-3-1 ความพร้อมทีมเยือนของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดค่ะไม่มีตัวหลักเจ็บเพิ่มค่ะนอกจากเอเดบิลิเตาค่ะดานี่คาบาคานค่ะแล้วก็จูดเบลลิงแฮมค่ะกลางตัวลุกตัวเก่งค่ะจะกลับไปติดแบนในลีกเป็นนัดสุดท้ายค่ะขณะที่ตัวหลักได้พักในแมตช์บุกชนะไลอัลโซซิดาดค่ะทั้งโรดิโกค่ะแฟลองแมนดี้ค่ะรวมถึงลูก้าโมลิชค่ะจะได้ลงแทนเบลลิงแฮมในวันนี้ค่ะประสานงานกับคิเลียนเอ็มบัปเป้ค่ะแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์เด็ดตรงแนวรุกค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ 4-2-3-1 เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะเรอัลเบติสค่ะฟอร์มแจ่มต่อเนื่องเลยค่ะหลังจากเก็บชัยชนะติดต่อกันมา 2 นัดแล้วค่ะแล้วก็แพ้หนเดียวเท่านั้นค่ะตลอด 5 เกมหลังค่ะชนะ 3 ค่ะแต่ภาพรวมในบ้านไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ค่ะเมื่อชนะได้แค่เพียงแมตช์เดียวเท่านั้นค่ะตลอด 6 นัดที่ผ่านมาค่ะแพ้ 1 ค่ะขณะที่ทีมเยือนอย่างเรอัลมาดริดค่ะต้องเร่งเครื่องกันหน่อยค่ะเพราะว่าต้องแย่งแชมป์กับบาร์ซ่ารวมถึงแอตเลติโกมาดริดด้วยค่ะแต่ช่วงหลังผลงานนอกบ้านไม่ค่อยดีเลยค่ะเมื่อเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นค่ะตลอด2ทริปล่าสุดค่ะ ทั้งที่ออกไปเจอกับเอสปันยอนค่ะ แล้วก็โอซาซูน่าที่มาตรฐานต่ำกว่ามากเลยค่ะ จึงไม่ง่ายค่ะที่วันนี้ค่ะ จะคว้า 3 คะแนนออกมาได้ค่ะ เนื่องจากเจ้าบ้านเรอัลมาดริดค่ะกำลังเข้าฝักเลยค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงแนะนำวางบอลรองเรอัลเบติสมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าค่ะ คู่ที่ 3 ของวันนี้ค่ะบุนเดสลีกาลีค่ะแฟรงก์เฟิร์ตพบกับเลเวอร์คูเซ่นค่ะที่สนามดอยเช่แบงค์ปาร์คค่ะเวลาเที่ยงคืนครึ่งตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด 23 นัดค่ะชนะ 12 ค่ะเสมอ 6 แพ้ไป 5 ค่ะมีทั้งหมด 42 คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ 3 ของตารางสกอร์เรท 52.2% ตารางคะแนนของทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นค่ะแต่ทั้งหมด 23 นัดค่ะชนะ 14 เสมอ 8 แพ้ไป 1 ค่ะมีทั้งหมด 50 คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ 2 ของตารางสกอร์เรท 60.9% 7 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะแฟรงก์เฟิร์ตค่ะชนะ 2 ค่ะ แล้วก็แพ้ 5 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดนะคะ ก็แพ้ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปด้วยสกอร์2-1 แล้วก็5-1 7 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตค่ะชนะ 2 ค่ะเสมอ 3 แพ้ 3 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้กับบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์4-0 ค่ะ แล้วก็ชนะโฮลสไตน์คิวด้วยสกอร์3-1 7 นัดล่าสุดของทีมเยือนค่ะยังไม่แพ้ใครเลยค่ะ ชนะ 3 ค่ะเสมอ 4 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดนะคะเพิ่งชนะโฮลสไตน์คิวมาด้วยสกอร์2-0 ค่ะ แล้วก็เสมอกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์0-0 ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะ เปิดมาที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นค่ะเป็นต่อ 0.75 ค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.96 ค่ะ น้ำทีมรองแฟรงก์เฟิร์ตอยู่ที่ 0.93 ค่ะ สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ 2.75 ค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.86 น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.99 ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.87 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.74 เรามาดูความพร้อมของเจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตวันนี้กันค่ะ วันนี้มีข่าวร้ายค่ะจะหมดสิทธิ์ใช้งานตูต้าค่ะแนวรับบราซิเลียนค่ะที่สะสมใบเหลืองครบโควต้าไปแล้วค่ะส่งผลให้การแก้ปัญหาหน้าของดิโนทอมเลอร์ค่ะบอสใหญ่ก็จะถอยเอ็นดับดี้คอลลินส์ค่ะที่เกมล่าสุดเล่นเป็นวิงแบ็คขวาค่ะลงมายืนเป็นเซนเตอร์แทนเท่ากับว่าอันสกาคานอฟค่ะที่ปกติเล่นเป็นวิงแบ็คซ้ายค่ะมายืนแทนค่ะส่วนจุดที่โหว่อยู่ที่นาธานบราวน์ค่ะทำหน้าที่แทนค่ะขณะที่เกมรุกไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครค่ะอูโกเอคิเตเก้ค่ะดาวซันโวของทีมที่ 12 มาเรสเป็นเดอะแบกในการปิดบัญชีคาดว่าวางระบบมาที่ 3-4-2-1 เราดูความพร้อมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นวันนี้กันค่ะน่าจะพอเรียกความมั่นใจกลับมาได้เยอะเลยค่ะหลังนัดล่าสุดค่ะลูกทีมของชาบี้อลอนโซค่ะปลดล็อกคว้าชัยชนะหนแรกในรอบ 3 เกมค่ะแต่ข่าวร้ายก็คือวันนี้จะไม่มีสิทธิ์ใช้งานเปเอโลอินคาปีค่ะกองหลังตัวเก่งที่ติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าค่ะทำให้วันนี้เอโมโซค่ะมีลุ้นออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมากที่สุดค่ะอย่างไรก็ตามค่ะข่าวดีคืออามีนอัตลีค่ะอีกหนึ่งตัวรุกที่สลัดครับเดียงหายเจ็บกลับมาในเกมล่าสุดและยิงประตูได้ทันทีจะได้รับโอกาสลงสนามต่อไปเช่นเดียวกันกับวิกเตอร์โบนิเซฟค่ะหัวหอกอีกแรงค่ะที่นัดล่าสุดนั่งเป็นสำรองมีลุ้นทวงตำแหน่งตัวจริงวางระบบมาที่ 3-4-2-1 เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะเดือดแน่นอนค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะเพราะเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่อาจจะตัดสินไกลๆเลยก็ว่าได้ว่าใครจะเป็นแชมป์นะคะโดยขอเริ่มที่ทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นก่อนค่ะผู้มาเยือนต้องบอกว่านัดนี้ค่ะไม่มีอะไรให้ต้องคิดเยอะเลยค่ะนอกเสียจากเก็บ3แต้มอย่างเดียวค่ะเพื่อต่อลมหายใจในการลุ้นแชมป์หลังตอนนี้ตามหลังถึง8แต้มเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าแมตช์นี้ไม่มีอะไรให้ต้องเสียแล้วค่ะขณะที่เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตค่ะนัดล่าสุดเพิ่งโดนจ่าฝูงไล่ขยี้มาแบบขาดลอยเลยค่ะแต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือต้องสังเวยกองหลังคนสำคัญที่ติดโทษแบนค่ะทำให้วันนี้เกมรับต้องมีปัญหาอย่างแน่นอนค่ะสำหรับคู่นี้ค่ะน้องเยงฟันธงค่ะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า คู่ที่ 4 ของวันนี้ค่ะกันโซเซเรอาค่ะนาโปลีพบกับอินเตอร์มิลานค่ะเวลาเที่ยงคืนตรงค่ะที่สนามดิเอโกอามันโดมาราโดน่าค่ะ ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะแต่ทั้งหมด 26 นัดค่ะชนะ 17 เสมอ 5 แพ้ 4 ค่ะมีทั้งหมด 56 คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ 2 ของตารางสกอร์เรท 65.4% ตารางคะแนนของทีมเยือนอินเตอร์มิลานค่ะ แต่ทั้งหมด 26 นัดค่ะชนะ 17 ค่ะเสมอ 6 แพ้ไป 3 ค่ะมีทั้งหมด 57 คะแนนค่ะอยู่อันดับที่ 1 ของตารางสกอร์เรท 65.4% 7 นัดล่าสุดที่คู่พบกันค่ะนาโปลีค่ะชนะไปเพียง 1 นัดค่ะเสมอ 3 แพ้ 3 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดนะคะเสมอกันไปทั้ง 2 นัดเลยค่ะด้วยสกอร์1-1 7 นัดล่าสุดของทีมเจ้าบ้านนาโปลีค่ะชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 1 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดนะคะเพิ่งแพ้กับโคโม่ด้วยสกอร์2-1 ค่ะแล้วก็เสมอลาซิโอด้วยสกอร์2-2 7 นัดล่าสุดของทีมเยือนอินเตอร์มิลานค่ะชนะ 4 ค่ะเสมอ 1 ค่ะแพ้ 2 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดนะคะเพิ่งชนะลาซิโอด้วยสกอร์2-0 ค่ะแล้วก็ชนะเจนัวด้วยสกอร์1-0ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่ทีมเยือนค่ะต่อ 0.25 ค่ะน้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.93 ค่ะน้ำทีมรองอยู่ที่ 0.84 สูงต่ำเต็มเกมค่ะ เปิดราคามาที่ 2.25 ค่ะน้ำอยู่ที่ 0.94 ค่ะน้ำต่ำอยู่ที่ 0.95 ราคาสูงแรกค่ะเปิดมาที่ 1 ลูกค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ 0.89 ค่ะน้ำต่ำอยู่ที่ 0.87 เราไปดูสภาพความพร้อมของเจ้าถิ่นนาโปลีวันนี้กันค่ะภายใต้การนำทีมของอันโตนิโอคอนเต้ค่ะผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่ค่ะไม่ชนะมา4นัดติดต่อกันแล้วค่ะแถมเกมล่าสุดยังพลาดท่าแพ้ให้กับโคโม่ด้วยสกอร์2-1 ค่ะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะคะตัวเจ็บมีแต่หน้าเดิมๆค่ะและยังมีรอเช็คความฟิตของฟรองก์ออนกิซ่าค่ะกองกลางก่อนอีกหนึ่งรายค่ะคาดว่าวางระบบที่ 3-5-2 ค่ะโดยแดนกลางเนี่ยจะวางสตานิลาฟกับโรบอตกาค่ะกับสกอตแม็กโทมิเน่ค่ะคอยปั้นเกมร่วมกันขณะที่2หัวหอกในแดนน่าจะใช้โรเมลูลูกากูค่ะแล้วก็จาโคโมลาสปาโดลี่ค่ะลงล่าสกอร์ร่วมกันในเกมนี้เรามาดูความพร้อมของทีมเยือนอินเตอร์มิลานวันนี้กันค่ะภายใต้การทำทีมของกุนซือซิโมเน่อินซากิค่ะผลงานในลีกช่วงหลังย่ำแย่ค่ะ5เกมหลังสุดชนะไปเพียงแค่2นัดเท่านั้นค่ะแต่ข่าวดีวันนี้ค่ะก็เพิ่งจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศในศึกโคปาอิตาเลียมาค่ะเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะส่วนสภาพความพร้อมวันนี้นะคะตัวเจ็บก็มีอย่างหน้าเดิมๆค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะจะเสียมาเตโอดาเมียนค่ะเพิ่มเข้ามาอีกรายนอกจากนี้ค่ะมีข่าวดีเพราะมาคุสตุลามค่ะกองหน้าตัวเก่งหายเจ็บกลับมาแล้วค่ะคาดว่าวางระบบมาที่ 3-5-2 แดนกลางจะวางนิโคโลบาเรล่าค่ะฮาคานชทานลูค่ะแล้วก็เฮนริกมาคิตยานค่ะคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุน2หัวหอกในแดนหน้าอย่างเราตาโรมาติเนสค่ะแล้วก็มาคุสตุลามลงล่าตะข่ายในเกมนี้ เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะ เจ้าถิ่นนาโปลีค่ะ แม้ผลงานในช่วงหลังจะย่ำแย่ค่ะ แต่ถ้าดูจากเฉพาะฟอร์มที่เล่นในบ้านแล้วนะคะ ไม่แพ้ใครมา4นัดติดต่อกันแล้วค่ะ ในขณะที่ทีมเยือนอินเตอร์มิลานค่ะ ผลงานนอกบ้านช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยค่ะเพราะไม่ชนะมา3นัดติดต่อกันแล้วค่ะ เรทราคาเปิดออกมาให้ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อปอค่ะ น้องหญิงแนะนำว่าคู่นี้ค่ะ อยู่รองฝั่งเจ้าบ้านน่าจะดีกว่าค่ะ เพราะมองว่าเจ้าบ้านนาโปลีเนี่ยเล่นในบ้านได้อย่างแข็งแกร่งค่ะ เกมนี้น่าจะสู้กันอย่างสูสีสนุกอย่างแน่นอนค่ะ แถมสถิติการเจอกัน2ครั้งล่าสุดนะคะ ก็จบเจ๊าทั้ง2นัดเลยค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะ อยู่รองนาโปลีมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่า คู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะ ฟุตบอล FA คัพค่ะแมนซิตี้พบกับพลีมัธอาไกค่ะ ที่สนามเอติฮัดสเตเดียมค่ะ เวลาเที่ยงคืน 45 ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด 27 นัดค่ะ ชนะ 14 เสมอ 5 ค่ะ แพ้ไป 8 ค่ะ มีทั้งหมด 47 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตารางสกอร์เรท 51.9% ตารางคะแนนของทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมด 34 นัดค่ะ ชนะ 6 ค่ะ เสมอ 12 ค่ะ แพ้ไป 16 ค่ะ มีทั้งหมด 30 คะแนนอยู่อันดับที่ 22 ของตารางสกอร์เรท 17.6% ทั้งคู่ไม่เคยพบกันมาก่อนค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ เรามาดู 7 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านกันค่ะ ชนะ 3 ค่ะ แพ้ 4 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดนะคะ เพิ่งชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยสกอร์1-0 ค่ะ และอีก 1 นัดค่ะ เพิ่งแพ้กับลิเวอร์พูลด้วยสกอร์2-0 7 นัดล่าสุดของพรีมัตอาไกค่ะ ชนะ 3 ค่ะ เสมอ 3 ค่ะ แพ้ 1 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดนะคะ เพิ่งเสมอกับคาร์ดิฟซิตี้มาด้วยสกอร์1-1 ค่ะ แล้วก็เสมอกับลูตันทาวน์ด้วยสกอร์1-1 ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะ เปิดมาที่แมนซิตี้เป็นต่อ 2.75 ค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.87 ค่ะ น้ำทีมรองพลีมัตอาไกอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.98 สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ 4 ลูกค่ะ น้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.90 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.77 ราคาสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ลูกครึ่งควบ 2 ค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.88 ค่ะ น้ำต่ำอยู่ที่ 0.75 เรามาดูความพร้อมของแมนซิตี้วันนี้กันค่ะ กุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาค่ะ เพิ่งจะบุกเอาชนะสเปอร์ด้วยสกอร์1-0 ในลีกเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเลยค่ะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนทำศึกวันนี้นะคะ ไม่สามารถใช้งานโรดิโก เอนาเดสค่ะ ออสการ์บ๊อบค่ะ จอห์นสโตนค่ะ กับมานูเอล อาคานีค่ะเราบราแข้งเตี้ยค้างสต็อกหน้าเดิมๆเลยค่ะ คาดว่าวางระบบที่ 4-2-3-1 ค่ะ โดยมีโอมามามูชค่ะ ออกสตาร์ทยืนเป้าราสกอร์และใช้ฟิโฟเดน เจมแม็กอาร์ตี้ค่ะ กับซาวินโยเป็นสามประสานกลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังตามสูตร เรามาดูความพร้อมของพลีมัตอาไกวันนี้กันค่ะ กุนซือมิลอนมูลิชค่ะ เปิดลังเจ้ากับคาร์ดิฟด้วยสกอร์1-1ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมวันนี้ค่ะ จะไม่มีโจเซฟเอ็ดเวิร์ดค่ะ เบนเดนกาโลเวค่ะโมฮัมเหม็ดติยานี่ค่ะ กับไลอันฮาร์ดี้ค่ะสี่แข้งเด้งหน้าเดิมเลยค่ะ ซึ่งอยู่พักรักษาตัวค่ะ คาดว่าวางระบบมาที่ 3-4-2-1 ค่ะ โดยมีมุสตาฟาบุนดูค่ะ ออกสตาร์ทยืนหน้าลาตะข่ายและใช้คาลัมไลช์ค่ะ ลามีอันไฮค่ะ คงคู่กันสร้างสรรค์เกมลุกอยู่ด้านหลังตามระเบียบ เรามาดูสรุปคู่นี้กันค่ะสำหรับทีมเยือนอย่างพลีมัตอาไกค่ะ ถึงแม้จะจัดหนักจัดเต็มขนาดไหนนะคะ แต่ศักยภาพกับมาตรฐานเป็นรองอย่างชัดเจนเลยค่ะ แถมฟอร์มช่วงนี้กำลังออกทะเลไปเลยค่ะ ไม่ชนะใครเลย 3 หนแล้วค่ะ เสมอ 2 แพ้ 1 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะการบู๊ถึงเอติฮัดสเตเดียมค่ะในสถานการณ์ที่เจ้าถิ่นเนี่ยกำลังหาแมตช์ปลุกใจเลยค่ะ แม้จะมีการ rotation ขนาดใหญ่ค่ะ แต่บอกเลยว่าระดับผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นโอมามามูชค่ะฟิโฟเดนค่ะเลยอินคายกุนโดการค่ะแบกได้เหลือๆค่ะ ฉะนั้นไม่แปลกที่เรทราคาจะเปิดออกมาค่อนข้างสูงค่ะสำหรับคู่นี้น้องหญิงฟันธงค่ะ จัดให้แจมๆเรือใบสีฟ้าพาแล่นฉิวแน่นอนค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ 5 คู่จัดหนักจัดเต็มกับซ้อหญิงพิงเสาในวันนี้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะว่าน้องหญิงกดไลค์กดถูกใจให้กับทีมไหนกันบ้างค่ะไปดูกันเลยค่ะแอตเลติกบิลเบาค่ะเรอัลเบติสเลเวอร์คูเซ่นค่ะนาโปลีแล้วก็ทีมสุดท้ายค่ะแมนเชสเตอร์ซิตี้ค่ะเป็นไงกันบ้างคะถูกอกถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่าถ้าถูกใจก็ตามน้องหญิงกันไปได้เหมือนเดิมเลยค่ะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณพี่ๆมากค่ะที่เป็นกำลังใจรับชมรับฟังคลิปของน้องหญิงจนจบแล้วก็อย่าลืมนะคะกิจกรรมดีๆที่ทางบ้านน้องหญิงนะคะมีให้กับพี่ๆนะคะถ้าสนใจก็ทักไลน์แอดมาได้เลยค่ะที่ AJ99 ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะและพบกันใหม่ค่ะ